ดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าอันนี้ กนกลายไทยนะจ๊ะนี่จ้ะกนกลายไทย น้องมีความใหญ่กว่านี้ได้อีกนะใหญ่กว่านี้ได้อีกจ้ะ อันนี้ใบจะเปิดขี้นกหน่อยเนาะ ความงามของเขาเป็นอมตะตรงที่ว่าน้องชอบแดดลำไรลำไรค่อนข้างร่มนะ ถ้าแดด แดดแดดนั่นนะแดดแรงๆเลยสีจะไม่สวยจ้ะสีจะซีดแต่ถ้าเกิดอยู่ในร่มลำไรอ่ะค่อนข้างร่มอ่ะเขาจะสีเขียวสวยชัดเจนจ้ะ ความเป็นไทย ยังนิยมปลูกกันอยู่นะยังนิยมปลูกกันอยู่ราคาแพงไหมตอนนี้สามารถจับต้องได้จ้ะ สมัยที่ยายพินซื้อมาแรกๆเลยแพงมากจ้ะ แพงมากแล้วโตช้าไหมค่อนข้างช้าจ้ะ จากเด็กก็อยากเด็กมาหาเป็นสาวแล้วอะอย่างเงี้ยกว่าจะโตมาเป็นอย่างเงี้ยช้าจากเด็กๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่าเด็กๆนะอย่างนี้กอายุประมาณ ห้าหกขวบอะเป็นเด็กก็ห้าหกขวบนะ ถ้าอันนี้ก็คือเป็นสาวแล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นสาวแล้วจากเด็กมาหาเป็นสาวว่าจะช้าแต่ถ้าเป็นสาวแล้วขยายกอไวจ้ะไม่ช้านะ ไม้ประเภทเนี้ยจาก จากรากเริ่มแบบแบบจากเริ่มแรกเลยรากเขาจะช้าจ้ะรากเขาจะช้าแต่พอว่าเขาโตแล้วเขาจะไวมากแล้ววิธีการขยายพันธุ์น่ะเหรอนี่จ้ะ เห็นไหมเขาจะแทงไหลออกมาเรื่อยๆแบบเนี้ยพอไหลมาปุ๊บ เรานี้เลยจะเอาดินดินหรืออะไรหมกไว้เลยพอหมกปุ๊บเขาก็จะแตกเป็นหน่อ อันนี้ยายพินเด็ดปลายไปได้ไหลนึงแล้วนะ พอเป็นไหลปุ๊บปลายปุ๊บแล้วหักเลยหักแค่นี้เขาก็จะทิ้งรากตัดขาดแค่เนี้ยเขาก็จะทิ้งรากเราก็ไปปลูกได้จ้ะ หรือไม่งั้นก็เราถ้าเรารีบเราก็ยกยอดเลยจ้ะตัดแค่ตรงเนี้ย เห็นไหม แค่คอแค่ตรงเนี้ย ยกยอดก็ได้จ้ะ แล้วแต่เอาที่เราสบายใจเลยจ้ะถ้าเรารีบเราก็ยกยอดถ้าไม่รีบเราก็รอไหลจ้ะ ขยายพันธุ์ง่ายจ้ะเนี่ย อันนี้เขายังยังไม่งามเนาะยังแกลนอยู่โอ้ยอย่างนี้ จากไหลมาเป็นอย่างนี้ก็หลายเดือนนะสามเดือนสี่เดือนนะจ๊ะ นะ สามเดือนสี่เดือนเนี่ยแต่ถ้าจากอย่างนี้จากอย่างนี้ไปหาอย่างนี้ล่ะ <laughs> เกือบปีนะ ใช้เวลาเกือบปีนะ เกือบปีหรือเป็นปีจ้ะ แต่ถ้าใหญ่อย่างนี้แล้วนะจะไวมากจ้ะเขาจะแตกไหลออกเรื่อยๆแล้วจะเป็นพุ่มสวยมากจ้ะ ประดับบ้านประดับสวนยิ่งตามห้างร้านตามร้านกาแฟตามอะไรเขาจะนิยมเอาไป ประดับจ้ะ เพราะว่าเป็นไม้ถ้าเกิดเราเอาไปไว้ในที่ร่มอ่ะเป็นไม้ฟอกอากาศนะตัวเนี้ยเราเอาไปไว้ในที่ร่มแล้ว เขาอยู่ได้อ่ะเขาชอบอ่ะ เพราะเวลายายพินไปหาหมอหรือไปอะไรเงี้ยยายพินเห็นเขาตกแต่งตามสวนตามมุม มุมซอกตึกมุมหลืบมุมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นไม้ที่ให้ให้สีสวย ใช้คำว่าให้สีสวยจ้ะถ้าเอาไว้ในร่มแล้วพอเราไปเปิดไฟในห้องที่มันสว่างสว่างอ่ะเขาจะสีสวยมากจ้ะเป็นมิติอ่ะ มิติของความงามและความเป็นไทยนะเพื่อนๆดูนะ เนี่ยอันนี้ขนาดอยู่ในที่โล่งนะแต่ถ้าอยู่ในห้องที่เป็นสีขาวๆอ่ะ เดี๋ยววันหลังยายพินไปเจอแล้วจะถ่ายรูปมาให้ดูเนาะเขาเอาไปวางแล้วใส่กระถางสวยๆอ่ะ สวยจ้ะ เมื่อก่อนยายพินเคยเคยไปหาหมอนะยายพินไม่เคยได้ไปสถานที่ที่กว้างๆใหญ่ๆสถานที่หรูหรามากมายนะเดี๋ยวจะหาว่าอ้างแต่ไปหาหมอ แล้วเวลายายพินไปเที่ยวตามห้างตามร้านอะไรอย่างเงี้ยไปเจอต้นไม้แปลกๆสวยๆก็จะอึ้งตื่นตาตื่นใจอย่าว่ายายพินเป็นบ้านนอกเข้ากรุงนะเพราะยายพินอยู่แต่ในทุ่งนาจ้ะ เนี่ยยายพินเห็นนะเขาวางตามมุมอะ ตามมุมประตูปั๊มปามอะไรห้องน้ำตามปั๊มตามอะไรอย่าให้ยายพินไปเอ่ยทั่วไปเนาะเขามีต้นไม้เขียวๆมองแบบให้เรามองสวยเพลินตาเพลินใจอะเนาะ แล้วก็เวลาไปหาหมอยายพินก็ชอบไปถ่ายรูปตามสวนหย่อมคิดอยู่ในใจว่าทำไมเขามีแต่ต้นไม้สวยๆ เพิ่งรู้ว่าเขามีอาชีพ ปลูกต้นไม้ให้เช่า อ่ะ อาชีพปลูกต้นไม้ให้เช่าเพื่อนๆเข้าใจไหมวันนั้นยายพินไปนอนดูใน ยูทูบ มีอยู่คนหนึ่งเขาลาออกจากงานประจำมาเขามาปลูกต้นไม้เต็มสวนเลยในสวนเขามีที่ว่างแล้วเขารับจัดตามสถานที่ราชการตามบูธออกงานตามอะไรเงี้ยให้เช่ากี่เดือนนะต้นไม้ต้นนี้ให้เช่ากี่เดือนเป็นในราคาที่เท่าไหร่เท่าไหร่ พอครบกำหนดเขาก็ไปเอาต้นไม้มาบำรุง แล้วก็เอาต้นอื่นไปเปลี่ยน มันมีสัญญาเช่ากันจริงๆจะทำแบบนั้นนะมันมีอาชีพนั้นจริงๆนะพ่อจ๋าแม่จ๋า เนี่ยยายพินถึงบอกว่าการปลูกต้นไม้อ่ะมันไม่เป็นที่สิ้นสุดนะ นี่จ้ะ ยิ่งไม้ตระกูลเนี้ยตระกูลไม้ใบอ่ะ ตอนนี้ยายพินว่าตลาดมันยังเปิดว่างอยู่นะยายพินยังขายได้ทุกวันนะจ๊ะ จริงจ้ะยังขายได้ทุกวันเพราะว่าไม้ประเภทนี้เขาเอาไปตกแต่งบ้านตกแต่งคอนโดทำอะไรได้สวยยายพินเห็นเขาถ่ายรูปมานะมีแต่สวยๆจ้ะ ตระกูลไม้ใบแบบนี้นะ ขายไม่ยากนะสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่อ่ะ ที่มีพื้นที่กว้างๆอ่ะสามารถซื้อไปตัดข้อแล้วก็ชำเดี๋ยวน้องก็แตกขึ้นมาใหม่เราก็ได้ขายไปเรื่อยๆอ่ะ มันคือไม่สิ้นสุดอ่ะจ้ะ ลายสวยก็ขายได้แพงลายสวยน้อยหน่อยก็ขายได้ถูกหน่อย แต่ก็คือขายได้อ่ะจ้ะ จากที่ว่ายายพินทำมาสามปีแล้วนะขายต้นไม้เนี่ยมันก็อยู่ได้นะ อาชีพนี้ยังอยู่ได้อยู่จ้ะ มันยังไม่ถึงกับตันแบบ เดินไปไม่เป็นนะ ยังไม่ถึงกับตันเดินไปไม่เป็นบางทีมีคนคอมเมนต์มาว่าปลูกได้ก็ขายไม่ได้ไม่ใช่นะจ๊ะปลูกได้ถ้าคุณจะมาขายแพงๆเหมือนที่ผ่านมาขายไม่ได้จ้ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าเออคุณก็ปลูกปลูกเหมือนคุณปลูกผักอะ ได้กำไรน้อยหน่อยแต่ก็ได้อะ มันคือได้ขายจ้ะ ได้ขายทุกวันนะ และดินที่ปลูกก็ไม่ได้มีอะไรกาบมะพร้าวใบกำปู มูลสัตว์นิดๆหน่อยๆถ้าเราอยู่บ้านนอกของพวกนี้มันหาง่ายนะเราสามารถไปเก็บเองไปกวาดเอามาเองได้โดยที่ว่าไม่ต้องลงทุนซื้อจ้ะ มันจะเป็นการประหยัดต้นทุนจ้ะ พอเราประหยัดต้นทุนแล้วรายได้มันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ ยายพินถึงบอกว่าคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่มีอะไรทำอย่างยายพินน่ะอายุห้าสิบหกสิบขึ้นไปอ่ะ สามารถทำได้จ้ะ นี่ยายพินก็เริ่มห่อแล้วนะแพ็คส่งจ้ะ หักค่าส่งบ้างอะไรบ้างมันก็ยังเหลือพอได้กินค่าข้าวค่าน้ำเนาะ คนแก่อย่างเราจะไปทางไหนได้ จ้ะ อันนี้กนกลายไทยนี่ปลูกตอนนี้ปลูกมาเกือบปีแล้วนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพินกันบ้างนะจ๊ะ สวยงาม ถ้าอย่างเงี้ยตัดข้อได้แล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ข้อเดียวมันก็จะเล็กหน่อยเนาะแต่ถ้าไว้ยาวกว่านี้อีกสักนิดก็ได้สองข้อ แล้วอันนี้เดี๋ยวยายพินก็จะมา ตัดอันนี้วันนี้